สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาดูนะครับ ฟอร์จูนเนอร์ พี เอส นะครับผม ตัวสีเทาตัวนี้นะครับผมแจ้งเป็น GR Sport ฝากระโปรงหน้ามอนซ่านะครับ แต่งแบบสไตล์วัยรุ่น ฟิล์มฟ้าใสนะครับ ออกเขียวๆใสๆนะครับผม คันนี้แต่งเอาไว้มากนะครับมาดูกันนะครับผมเริ่มที่ด้านหน้านะ ดูโดดเด่นเลยก็คือฝากระโปรงหน้าคาร์บอนครับสำนักมอนซ่านะครับผม ถัดมาก็ จะเป็นไฟหน้ากลางก้างป่านะครับ นี่ นะครับ เพื่อพร้อม โลโก้ เขี้ยวขนาดใหญ่นะครับผมอ่า แล้วทีนี้ก็ถัดมาก็จะเป็นกระจังหน้านะครับ ช่องลมแบบ GR นะครับ แล้วก็จะมี โลโก้ GR Sport นะครับ แล้วก็พร้อม หลอดไฟตัดหมอกเขี้ยวสีเดียวกับตัวรถสีบอลนะครับผมอ่า ทีนี้ก็ ถัดมาก็จะเป็น ล้อแม็กนะครับผมขนาดสิบแปดนิ้วนะครับผม เป็นล้อที่ด้านลบนะครับผม อ่า พร้อมยาง ดี ซี ที นะครับขนาดยางสองหกห้าหกสิบนะครับหกสิบแปดนะครับ คิ้วล้อก็ทำสีเดียวกับตัวรถนะครับ อืม สวยงามนะครับผม กระจกมองข้างก็ทำสีดำเงาให้เรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นฟิล์มนะฟิล์มฟ้าใสเนาะ นี่ฟ้าใส เดี๋ยวไปรุ่นทรงเอนะครับ ก็ลองดูเลยนะครับ แล้วก็ อ่ากันรอยนะครับกันรอยจะเป็นแบบเกียร์พลาของโตโยต้าห้าเปิดศูนย์นะครับ อ่า ตัวภายในนะครับ ภายใน เป็นเบาะหนังนะครับผม เป็นเบาะหนังนะครับ ล้อแม็กข้างหลังก็ เท่ๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่ามานี่ก็มาด้านหลังนะครับ อ่าเราก็จะเห็นเลยครับผม โลโก้ธรรมดา ของเขาจะเป็นอ่า จะเป็น เป็นโลโก้นูนๆเฉยๆนะครับแต่นี้เราจัดให้นะครับ ก็จะเป็นโลโก้แก้วนะครับ ด้านหน้าและหลังนะครับ อ่า พร้อมโลโก้ GR Sport นะครับอ่า แล้วก็ diffuser นะครับเป็นสไตล์ GR นะครับผมของเดิมเขาจะเรียบนะครับนี่ นะครับ นี่หล่อ เท่นะครับผม สีบรอนซ์นี่เป็นสีที่ ไม่เก่าครับ เป็นสี เป็นสีเมทัลลิกนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ ครับปลาหล่อเหลานะครับเขาจะเงาอยู่ตลอดนะครับรักษาง่ายนะครับ ถ้าสีนี้นะครับ เป็นสี ที่ไม่ไม่ค่อยมีรอยนะครับ ถ้าลูกค้านะครับผมที่สนใจแบบสไตล์นี้นะครับผม เราจัดโปรโมชั่นนะครับ สองแสนบาทนะครับเราก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ เป็นตัว ดี เจ เอส นะครับผมราคานะครับ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ อ่าถ้าเป็นสีขาวก็จะเริ่มมาหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับผม หรือคอมเมนต์ไว้นะครับ สนใจรุ่นนี้ เป็นตัวย่อยเริ่มต้นนะครับ วันนี้ ขอตัวไปก่อน พบกับ เทลูคลิปหน้านะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับขอตัว ไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดี